พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พ.ศ. 2565 มีผลบังคับใช้ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 พระราชบัญญัตินี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย โดยมุ่งเน้นใช้บังคับกับการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐให้ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย เจ้าหน้าที่ของรัฐคือบุคคลที่ใช้อำนาจรัฐหรือได้รับมอบอำนาจหรือได้รับการแต่งตั้งอนุญาตสนับสนุนหรือยอมรับโดยตรงหรือโดยปริยายจากผู้มีอำนาจรัฐให้ดำเนินการตามกฎหมายเช่นกรณีเจ้าหน้าที่ทหารหากใช้อำนาจรัฐหรือได้รับมอบอำนาจหรือได้รับการแต่งตั้งให้ดำเนินการตามกฎหมายถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้เสียหายคือผู้ที่ได้รับความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายหรือจิตใจจากการทรมานหรือการกระทำให้สูญหายรวมถึงสามีภรรยาบุพการีผู้สืบสันดานผู้ที่อยู่กินฉันสามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนผู้อุปการะสามารถทำหน้าที่แทนได้เสมือนพวกเขาเป็นผู้เสียหายเองหากผู้ถูกกระทำการทรมานไม่อยู่ในฐานะที่จะร้องทุกข์หรือกล่าวโทษด้วยตนเองได้ ลักษณะการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐแบ่งออกเป็น 3 กรณี กรณีที่ 1 มาตรา 5 กระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นเกิดความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานอย่างร้ายแรงแก่ร่างกายหรือจิตใจเพื่อวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งอย่างใดดังนี้ เพื่อให้ได้ข้อมูลหรือคำรับสารภาพจากผู้ถูกทรมานหรือบุคคลที่ 3 เพื่อลงโทษผู้ถูกทรมานเพราะเหตุจากการกระทำหรือสงสัยว่าทำเพื่อข่มขู่หรือขู่เข็นผู้ถูกทรมานหรือบุคคลที่ 3 เลือกปฏิบัติไม่ว่ารูปแบบใด เช่น เจ้าหน้าที่ของรัฐนำตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำด้วยวิธีการจับมัดมือ ปิดตา นำถุงดำมาคลุมหัว จับแก้ผ้าให้อยู่ในห้องเย็น ทำให้เกิดความทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อบังคับให้รับคำสารภาพ หรือให้ได้ข้อมูลตามที่เจ้าหน้าที่รัฐต้องการ กรณีที่ 2 มาตรา 6 กระทำความผิดฐานกระทำการลงโทษที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ที่ไม่เป็นไปตามมาตรา 5 เช่น ครูฝึกทหารสั่งลงโทษให้พลทหารดันพื้นหรือลุกนั่ง เกินกว่าขีดจำกัดของร่างกายจะรับได้ หรือด้วยวิธีการใช้ปี๊บคลุมศีรษะ ใช้อาวุธตีที่ศีรษะ เตะ ต่อย ตบ ตี จับลากไปกับพื้นปูน ซึ่งถือเป็นการลงโทษที่โหดร้าย กรณีที่ 3 มาตรา 7 กระทำการควบคุมตัวหรือลักพาตัวโดยปกปิดชะตากรรมหรือสถานที่ จนส่งผลให้คนนั้นไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย จะถือว่าเป็นการกระทำผิดฐานกระทำให้ผู้อื่นสูญหาย ไม่ว่าจะเป็นภาวะสงครามหรือภัยคุกคามที่จะเกิดสงคราม ความไม่มั่นคงทางการเมืองภายในประเทศ หรือสถานการณ์ฉุกเฉินสาธารณะอื่นใด ไม่อาจนำมาเพื่ออ้างให้การกระทำผิดตามพรบนี้เป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายได้ กฎหมายบังคับใช้นอกราชอาณาจักร หากการกระทำผิดเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร ไม่ว่าจะทำความผิดฐานกระทำการทรมาน ฐานกระทำการโหดร้าย หรือฐานทำให้บุคคลสูญหาย ซึ่งเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร ผู้กระทำผิดต้องรับโทษในราชอาณาจักรไทย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 10 มาใช้บังคับด้วย อย่างไรก็ตาม ถ้ามีการลงโทษข้อหาใดในต่างประเทศแล้ว ก็จะไม่ลงโทษข้อหาเดียวกันในราชอาณาจักรไทยอีก การจับหรือควบคุมตัว เจ้าหน้าที่ของรัฐที่รับผิดชอบต้องบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่ขณะจับและควบคุมตัว จนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวน หรือปล่อยบุคคลนั้นไป เว้นแต่เหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถทำได้ การบันทึกข้อมูลดังกล่าวอย่างน้อยต้องมีรายละเอียดดังนี้ ชื่อ นามสกุล ตำหนิรูปพรรณ วัน เวลา สถานที่ถูกควบคุมตัว ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ทำการควบคุมตัว คำสั่งให้มีการควบคุมตัว เหตุแห่งการควบคุมตัว เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ออกคำสั่ง วัน เวลา สถานที่ปล่อยตัวผู้ถูกควบคุมตัว ผู้มารับตัวผู้ถูกควบคุมตัว ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพร่างกายและจิตใจของผู้ถูกควบคุมตัว ข้อมูลอื่นๆที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหายจะกำหนดต่อไป ซึ่งเป็นไปตามที่กฎหมายบังคับ โทษของผู้กระทำความผิดในการทรมานตามมาตรา 5 และการทำให้สูญหายตามมาตรา 7 1. กรณีทำการทรมานหรือทำให้สูญหาย จะมีโทษจำคุก 5 ปีถึง 15 ปี ปรับ 100,000 ถึง 300,000 บาท 2. กรณีที่มีการทรมานหรือการทำให้สูญหาย จนผู้เสียหายเกิดการบาดเจ็บสาหัส โทษจำคุกและปรับจะสูงขึ้น เป็นจำคุก 10 ปีถึง 25 ปี และปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาท ส่วนในกรณีที่มีการทรมานหรือการทำให้สูญหาย จนผู้เสียหายเสียชีวิต โทษก็จะสูงขึ้นไปอีก เป็นจำคุก 15 ปีถึง 30 ปี หรือตลอดชีวิต และปรับ 300,000 บาทถึง 1 ล้านบาท ส่วนของโทษในการกระทำที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ตามมาตรา 6 โทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้บังคับบัญชาที่มีหน้าที่รับผิดชอบและมีอำนาจควบคุมการกระทำ หากทราบว่าผู้ใต้บังคับบัญชากระทำความผิด และเพิกเฉยไม่กระทำการขัดขวาง ป้องกัน ระงับ หรือดำเนินการสอบสวนในการกระทำดังกล่าว ต้องได้รับโทษกึ่งหนึ่งของผู้กระทำความผิด โทษของผู้สมคบกำหนดให้รับโทษ1 ใน 3 ของผู้กระทำ โทษของผู้มีส่วนร่วมลงมือกระทำหรือผู้สนับสนุนมีโทษเช่นเดียวกับตัวการ การดำเนินคดี การกระทำความผิดตามกฎหมายฉบับนี้ต้องขึ้นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเท่านั้น การกระทำความผิดตามพรบนี้มีผลย้อนหลังไปถึงการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นก่อนวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 อายุความ โดยการกระทำให้ผู้อื่นสูญหายตามมาตรา 7 ให้เริ่มนับอายุความเมื่อทราบชะตากรรมของผู้เสียหาย หรือพูดง่ายๆก็หมายถึง ต้องหาจนกว่าจะเจอถึงเริ่มนับอายุความ โดยนับจากวันที่ทราบชะตากรรม ซึ่งแตกต่างจากอายุความในประมวลกฎหมายอาญา สำนักงานพระธรรมนูญทหารบก ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ